สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ปี หกสามทับหกสี่ อ้อยเข้าหีบน้อยส่งผลกระทบต่อชาวไร่อ้อยโรงงานอาจปิดหีบก่อนกำหนดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีก คลิปหนึ่งนะครับที่บ่าวซนนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จากการประมาณการอ้อยเข้าหีบปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสี่ ครั้งที่สองนะครับ โดยสมาคมโรงงานน้ำตาลทรายนะครับได้มีการรวบรวมข้อมูลและนำส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนเพื่อเป็นข้อมูลประกอบสำหรับทำบัญชีจัดสรรปริมาณอ้อยขั้นสุดท้ายให้กับโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น อาจจะส่งผลกระทบกับชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับที่อยากมาฝากท่านนะครับจากการประมาณการ ของสมาคมโรงงานน้ำตาลทรายนะครับที่ประมาณการไว้นะครับทำหนังสือส่งให้กับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลได้สำรวจจากโรงงานน้ำตาลทั่วทั้งประเทศ ห้าสิบเจ็ด แห่ง สรุปเป็นประมาณการไว้ที่ หกสิบเก้า ล้านสี่แสน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตันนะครับสำหรับประมาณการในปี หกสามทับหกสี่ นี้นะครับอ้อยจะเหลือเพียง หกสิบเก้าล้าน สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตันนะครับซึ่งลดลงจากปีก่อนที่ เจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับลดลงถึง ห้า ล้าน เกือบ หก ล้านเลยทีเดียวนะครับที่ลดลงไปจาก แปลงของพี่น้องเกษตรกรนะครับสืบเนื่องมาจาก ภัยแล้งนะครับส่งผลกระทบให้อ้อยในแปลงไม่โตนะครับแคระแกนต่ำเตี้ยนะครับข้อไม่ยืดนะครับแปะอ้อยไม่สวยนะครับและอีกอย่าง ก็ได้รับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตและเงินค่าอ้อย นะครับค่าอ้อยสดล่าช้านะครับบำรุงตออ้อยไม่ทันนะครับจึงทำให้อ้อยนั้นแคระแกนนะครับไม่สวยอ้อยจึงลด ไปจากโรงงานนะครับหลายตันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจากจำนวนไร่อ้อย นะครับที่มีอยู่ในประเทศตอนนี้นะครับ แปดล้านเจ็ดแสน ห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า ไร่นะครับคิดเป็นค่าเฉลี่ย ของไร่อ้อยนะครับอยู่ที่ แปดจุดหก ตันต่อไร่นะครับสำหรับปริมาณอ้อยนะครับที่ได้นะครับก็ถือว่าน้อยนะครับ จากปกติ ต้องสิบ ห้าตันต่อไร่นะครับก็ลดหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับจากไร่อ้อยนะครับสาเหตุก็อย่างที่ว่านะครับ มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้อ้อยลดหายนะครับคือราคาผลผลิตอ้อยก็ไม่ดีนะครับ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหรือตออ้อยไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับเช่นมันสำปะหลังนะครับที่มีราคาดีขึ้นนะครับ และภัยแล้งนะครับและเงินช่วยเหลือที่ ล่าช้านะครับ จึงทำให้ผลผลิตน้อยนะครับลดลงในปีนี้นะครับ จากการที่อ้อย ลดต่ำลงนะครับ ซึ่งโรงงานน้ำตาลนั้นนะครับก็ เข้าหีบรับได้ปริมาณวันละแสนตันนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ ใช้การ หีบอ้อยไม่ยาวนานนะครับอาจจะมีระยะสั้นขึ้นนะครับโรงงานอาจปิดก่อนกำหนดอาจปิดหีบก่อนกำหนดนะครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยควรปรับตัวให้ทันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ